สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพารวยค่ะ มื้อนี้แหม่มพารวยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางตัวเลขกับพ่อแม่น้องพิมพ์ค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมากะ เข้าสามหาเด้อค่ะสำหรับของพ่อน้องพิมพ์ค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพารวยค่ะ ฝากช่องน้องใหม่นำเลยเด้อค่ะเด้อ แหม่มพารวยแหม่มพาโชคค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ดีเด้อค่ะเด้อ แอดทำช่องใหม่เพิ่มเป็นแหม่มพาโชคค่ะ ช่องเก่าก็เป็นแหม่มพารวยค่ะ สองช่องค่ะแหม่มพารวยกับแหม่มพาโชคค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางตัวเลขจากทางช่องค่ะ ค่ะ มาไปเบิ่งนำกันค่ะว่าพ่อน้องพิมพ์เพิ่นสิได้ตัวใดค่ะ ตามแอดมาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อน้องพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ามัน
เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ
มันนี้กับพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่บ้านพ่อน้องพิมพ์พี่ละ
ครับ
เอออยู่กลางทุ่งพี่ละ บรรยากาศ คอนโดหรู กลางทุ่งนาพี่ละไปเนาะ
ครับผม
อืม
รีสอร์ทจักจัน
เออก็ว่า วันนี้คือว่าสิปล่อยคักๆแต่เอาหะเอาจ้อๆเอาบ่กี่หางนี่ จัดจังหนักแต่วันวันหนึงถือบ่ฮะคือว่าเลข
ไอตัวเลขถืออยู่ครับแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ
ฮะ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเลย
ครับ
อืม
หัวแตกก็มองแล้วครับ
อืม
พอแล้วเมียนเนาะ
โอ้ย
ครับ
น่าเสียดายเนาะ
ครับผม
เลขถือกอยู่ผมก็ได้มาถ่ายทำอยู่เลข
ครับผม
เลขกับเขาอยู่ดอกแต่ว่าหั่น อันตรงนี้ก็วาสนาไผมันคือว่าล่ะเนาะเอฟ
ครับผม
ซี ก็สิถือกนำอยู่ผู้ถือกบ่ถือกก็
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าบุญวาสนาเพิ่นเนาะ
ครับ
อืม
คันผู้ใดถือก็ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลต่อไปครับเพื่อเจ้าของสิได้มีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ
ครับ ครับผม อืม
ครับ ที่เป็นแนวทางให้ครับผม
เห็นบ่ แต่งวดนี้นี่ตัวเลขที่ได้มานี่เป็นเลขธูปหรือเลขอิหยังจั่งใดลักษณะใดสำหรับเลขงวดนี้
อ่า มีเลขอ่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ครับ
เพิ่นขอต่องวดให้
อืม
แล้วทีนี้ผมก็เลยต่องวดให้ จะมีเป็นเลขอ่าภูมิปู่ปู่ตาคือต้นมะขาม
อืม
ครับแล้วก็มีเลขธูป
ครับ
ไหว้วันพระใหญ่นะครับที่ว่าแก้บนเพิ่นเฮา
ครับ
กล่าวอิหยังไว้เฮาก็มาแก้มาปลดเพิ่นนะครับสิได้ขอโชคขอลาภในโอกาสต่อไป
ครับ อืม
ครับ แล้วก็มีเลขความฝัน
สาม สามชนิด
ครับ
ครับ
สิเอาให้ให้ให้คลิปเดียวแล้วเลยนะครับ
เอาคลิปเดียวแล้วเลย มันค่อย
ครับ
บ่นั่นเนาะ
ครับ
มันสิค่อยบ่ยืดเยื้อเอา เอาที่แรกก่อน
ครับ
ต่องวดก่อนได้ตัวใด ได้มาลักษณะใดแบบใด
กะ จุดธูปขอปู่ขออีพอแล้วครับ
อืม
ขอพ่อดำ
หมายถึงธูปเสี่ยงทายนี่บ่
บ่ครับ
ธูปแนวใดล่ะทีนี้
ธูปเอ้าไหว้พระไหว้เจ้านี่
รูปทั่วไปนี่
แม่น
มันคือเป็นตัวเลขหึ
บอกว่าให้ผมมีแรงบันดาลใจให้ผมเห็นอยู่หม้องใดหม้องหนึ่ง
อืมอืมอืม
ในที่ใจผมอธิษฐาน
ครับ
แล้วผมมักหม้องนั้นผมก็ชี้หม้องนั้นตามที่ผมเห็นนะครับ
อืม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 
ปัจจุบันตัวเลขก็ยังยังตัวบักใหญ่พร้อม
บ่
เมืองเกิก
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งหน่อยเด้อ
ครับผม
เออเดี๋ยวสิพาไปชี้ให้เบิ่งนะครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือได้มาแล้ว
ครับผม
สามารถเปิดเผยตัวเลขได้ตอนนี้บ่เดี๋ยวเฮาก็สิทายไปเปรียบเทียบว่าแล้วแต่ผู้ใดเห็นตัวใดก็อย่าเถาะหม้องหั้นแต่ว่าพ่อน้องพิมพ์เห็นเป็นตัวใดสำหรับอยู่ในจุดเมืองเกิง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
เห็นเป็นตัวใดในจุดเมืองเกิง
อ่า เอาเป็นเลขต่องวดที่ว่าต้นมะขามปู่ตาเนาะ
ครับครับ
เลขสองตัวเป็นเก้าเจ็ดครับ
เลขสองตัวเห็นเป็นเก้าเจ็ด
ครับ
เลขสามตัวเด้
หกแปดศูนย์ครับ
หกแปดศูนย์เห็นเป็นเก้าเจ็ดกับหกแปดศูนย์อืมชัดเจนตัวนี้มีรางมีบนชัดเจนตัวนี้แต่ว่าก็เอาไปซับกันเอาเนาะ
ครับผม ครับซับมันเอาครับค่าเห็นลอตเตอรี่ค่ายังคงหลงเหลือนะครับ
อืม
หยิบช่วยได้
ครับ
หยิบครับผมค่ามีโชคมีลาภ
ยิบช่วยได้ ครับผม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่พ่อน้องพิมพ์เห็นจังสี่เด้อเดี๋ยวสิให้แอดพาไปเบิ่งแต่ว่าถือบ่ถือนั่นพ่อน้องพิมพ์ก็บ่รู้แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน
ครับ ครับ ครับผมครับ
ครับผม แต่ว่าก็ก็อย่าว่ากันครับผม
ครับคือ
เดี๋ยวสิมาสวัสดีครับทีหลังมันก็อุกอังอยู่ดี
คือผิดเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เนาะ
ครับผม ครับ
ช็อตต่อมาครับ
ช็อตต่อมาครับผม
ครับช็อตต่อมานี่ได้มาจากไหนสำหรับตัวเลข
คือผมถวายทุกวันพระใหญ่ที่ผมเฮ็ดอยู่ประจำที่ปฏิบัติอยู่ประจำครับ
ครับ
ผมจุดธูปเสี่ยงทายผมบอกว่าพอให้เป็นคือยังลูกอธิษฐานเด้อให้ออกมาให้ตรงกันเนี่ยพอเด้อให้ให้ลูกเห็น
อืมครับ
ครับหลักฐานยังครับ ดีเอ็นเอยังยังอยู่ครับ
โอ้หลักฐานยังอยู่
ครับ ดี เอ็น เอยังคงหลงเรือครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถ่ายแปะให้เอฟซีเบิ่ง
ครับผมดี เอ็น เอ ยังหลงเรือครับ
อ่ายืนยันจากปากของพี่ว่าได้ตัวใดบัดนี้
ครับ แปดห้าเก้าครับ
แปดห้าเก้า
เต็มหน้ากระดาษไปเนาะพี่น้อง
แปดห้าเก้าก็กำลังสิเตรียมเลยนะครับเริ่มตอนนี้ได้ทั่วแปดห้าเก้า
อ่าอ่าขีดขีดเขียนบอกนะครับ เป็นเลขธูปแล้วก็อ่าครับผมครับผม
จ้ะเลขธูปเลขต้นมะขามเขียนไว้
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าคือให้เลขหลายตัวแท้นั่นนะครับ
ตัวตัวก็ตัวก้อนนั้นฝันบ่ค่ะหรือยังไงก็
มันสิมีประเด็นที่หลัง อ่า คือขอครับ จุดธูป
ตัวก่อนขอเห็น
แล้วขอปู่ตาเฮาเฮาให้เฮาส่องอยู่ต้น
อืม
พุ่มปู่ตาเฮาต้นมะขามนะครับ
โอ้อันนี้เลขต้นมะขาม
ครับ
ตัวตัวก้อนเห็นอยู่
นี่ไหมอ๋อ
ก้ามเสา
อ๋ออันนี้
เนี่ย
เอาไอ้
โอ้อันนี้เลข
ตัวก้อนเห็นอยู่อันนั้นเห็นอยู่กกบักขาม
มะขาม
แอดก็ได้
อืม
ไอ้ก็ได้
อืม
ปากกาคือใส่ใหญ่แท้เนาะบัดนี้อือ
ครับผม แต่ว่ามีหมกเม็ดครับหมกเม็ดแบบใดเดี๋ยวเลขสองตัวนี้มีสี่หางนี่เดี๋ยวเอาช็อตสุดท้ายเนาะ
โอ้มีสิมีเลขสองตัวให้สี่หางนี่ค่อยเอาเลขชุดสุดท้ายเนาะเออเออแม่น้องพิมพ์ฝันบ่ล่ะ
บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเนาะเอาเอาว่ากันไป
มันฝันสั้นโพด
อ่ะสำหรับช็อตธูปนี่เฮาก็ชัดเจนแล้วเนาะในส่วนช็อตธูปช็อตที่สามนี่คืออีหยังบัด
ครับ มีเลขเสียงซิมซี่ครับ
เสียงเซียมซี่พร้อม
เสียงเซียมซี่ไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟอยู่ศาลพ่อปู่หลักเมืองนะครับ
ว่า
ครับ
อืมเอาเอาให้มันตรงตรงกันจักอันบ่เนาะกำลังสิเตรียมหน้ากระดาษเอาไหมเอาเอา
เอาคือโอ้ยเว้าบาปเนาะ
บ่
อุกอังในบ้านนี่แหละครับผมประเด็น
เราหยอกซื่อๆดอกเราหยอกพ่อน้องพิมพ์เด้อพ่อพี่น้องเด้อเออเราหยอกกันตามภาษาคนที่คุ้นเคยกันเคยมาไปมาหาสู่
เลขที่ออกครับ
เลขที่ออก
ครับสองเจ็ดครับ
สองเจ็ด
ครับผม
โอ้เซียมซี่ได้สองเจ็ด
ครับ
ก็ยังติดเจ็ดอยู่เนาะ
ครับ
อ่าที่แรกได้เก้าเจ็ดเซียมซี่ได้สองเจ็ดแต่เลขสามตัวก็มีส่วนเข้ากันใกล้เคียงมีแปดห้าเก้าเลขทูบ
มียายเฒ่าบอกครับบัดที่นี้
ย้ายเท่ามาอีกบ้านนี้
ยายเฒ่าผู้วันนี้ไปนอนเว้นบางหนึ่งครับ
โอ้โอ้บ่อืมเราบอกว่าไงมัน
ครับ ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ด แล้วได้มากเลยย้ายเท่านี่ที่นี่
เพิ่นอยากได้ของเล่น ผมพาไปเบิ่งโต๊ะกอไก่มี เอฟ ซี ใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีต่างประเทศ
โอ
ครับผมเพิ่นให้เงินเหลือแต่ค่าขนมเล็กๆน้อยๆเพิ่น
้ ยายเท่านี่ก็หมายถึงน้องพิมพ์นะครับพ่อพี่น้องนะ
แม่นแม่น
ยายเท่า อ่าส่วนตัวของพ่อน้องพิมพ์
อันนี้ครับ ห้าเจ็ดครับห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเนาะ
อ่าก็มีความเชื่อว่า
กับเก้าสี่นะครับ
ยายเฒ่ามาเกิด
เก้าครับ
มันต่อไปเนาะ
ขอเน้นนะครับเด้อเพิ่นเพิ่นบอกสองตัว
ก็เลยเอิ้นยายเฒ่า
มีห้าเจ็ด แล้วก็เก้าสี่
ห้าเจ็ดกับเก้าสี่ครับ
ครับผม
อ่าในในส่วนของยายเฒ่า วงเล็บเนี่ยน้องพรีม
ครับผม แล้วก็หางสุดท้ายนี่เป็นของพ่อน้องพิมพ์คือหาเก้าเน้นครับเป็นเลขมากมาก
หางสุดท้ายคือห้าเก้าเป็นเลขพ่อน้องพีมเองนะครับก็มาตรงกับเลขทูบ
ครับ
อ่าเลขมักส่วนตัวเป็นยังคือมักตัวนี้บ่เนี่ยเอาคือมักเลขห้าเก้าที่ไปที่มาเปลี่ยนใดมันต้องมีฝันอหย่างจักอย่างเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันมา
มักหลาย ฝันอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ผมบ่อธิบายดอกเนาะคือ
มา
เอาสั้นๆเนาะ
อืม
เอาตอนเลย
เออเอาตอนหมด
พอแล้วว่าเลขสิออกเก้ามาหาผมซื่อๆ
มา
อ่าเลขสิออกเก้าเด้ออยู่ตรงเทิงแปดอยู่ทางล่างบัดนี้ในนามผมเองผมเป็นห้า
โอ้ เป็นห้า
ผมเลยมักตัวนี้ครับ
มักห้าเก้า
อันนี้ผมลองตีเบิ่งเด้ออันนี้คันถือบ่ถือ เอฟ ซี เบิ่งจังใดลองจับจับตอนเบิ่งครับว่าสิเป็นชิ้นแบบใด
ครับ อืม
ครับผม
ห้าเก้าแม่นบ่ค่ะสองตัว
ครับผม ผมเลยเอาเถ่ากับผมนี่ใส่กันเลย
ห้าเก้าแปดห้าเก้าสิบ่
ครับ ครับ
เอาก็แปดห้าเก้ามันก็เลขทูบตัวสิน
ซึ่งบังเอิญ บ่ครับสองตัวเน้นนะครับค่าลอตเตอรี่ยังหลงเหลืออยู่หั่นนะคืออันนี้คือเป็นเล้ขมักต่อไปตรงบังเอิญตรงกับความฝันครับ
ฮะ โอ โอ้โอ้ห้าเก้าเก้าสี่อหย่างนี่มันก็วนเวียนอยู่นี่เนาะ
ครับผม
โอ้ถือว่าเลขสวยอยู่ดิงวดเลขงวดนี้ถือว่าเขาเขาเขา
ครับ
พ่อน้องพิมพ์มักตัวใดคะ
มานี่ก็สวยอยู่เพราะ
ผมมักหาเก้าหลายครับ
ครับผมว่าเพื่อนผมก็สวยอยู่สุอันจังว่าหันซื้อบ่ชนะเจนบ่ได้กำไรหั่นล่ะไป ไปเห็นใสสวยบ่ดิเดี๋ยวนี้
ว่าเลขหาเก้านี่มันบันดลใจนำรถคันขาวไหมครับ
รถคันขาว
นี่เก็บมาฝันกับว่าจัก
บ่เอา รถคันขาวติ รถตู้บ่
แม่นครับ
เออ เออ รถคันขาวเอาห้าเก้าคันออกห้าเก้าก็สิได้เฮกันล่ะให้ว่าเลขชัวชอบ
เพราะว่าคันสิอธิบายความฝันไปหลายหนึ่งมันเห็นป้ายทะเบียนรถ แล้วสิกลายเป็นตัวเลขหลายตัวผมเลยตัดตอนๆให้เลย
อืม อืมอืม
ครับประมาณนั้น
ให้ว่าห้าเก้ากันรถเนาะ
ครับ
อืมนั่น
เราบอกว่าจังซี่เนาะเราว่าเทิงๆสิออกเก้าได้ละหำลูกเอ้ย ล่างสิออกแปด แท้บ่พอในความฝันคุยกัน
อืม
ผมก็เลยมาอธิษฐานไหว้พระ
ครับ
สวดมนต์แล้วก็ถวายผลไม้รากไม้ให้เป็นคือยังพอมาเด้อ
ครับ
ให้นิมิตออกมาเป็นคือยังพอมาหาจุดรูปธูปออกมาครับ เป็นดังที่ปรารถนาครับ
ครับ
แต่ว่าทราบว่างที่ว่าแปดอยู่ด้านบนบาดนี้
ครับผม
เก้าอยู่ด้านล่าง
อื
หาหาขันกลาง
ม
นี่ก็เป็นมาที่ว่ามักหาเก้าครับหาอยู่กลางๆนี่ครับ
ครับ เอาก็สิเชื่อผู้เคยถือเคยนั่นนี่ตัวว่าเพื่อนผมนี่ฝันจังไดฝันลงไปแต่ละคืน
ฟาดอยู่เพราะวันนั้น
ฝันอยู่เพราะปานนั้นแต่ว่าไปหน้ามาหลังจักเที่ยตื่นขึ้นมาเริ่มจ้อยทั้งเที่ยได้เรียกซื้อก็บ่ถือจ้อย
อันนี้แม่นบ่แม่นถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอฟซี
ครับ
ครับผมเป็นแนวทางให้ครับ
อืม
สิมาใหม่ซัวหำกันบ่ก็บ่ได้ดิ
ครับ <laughs> เออเออเอาบัดนี้ก็เหลือช็อตสุดท้ายก็คือเลขสี่หางนี่มาแต่ไสเลขสี่หาง
สี่หาง
ครับ
อ่ามีสองเจ็ดห้าเจ็ดสี่เก้าเก้าสี่นี่ห้าเก้า
โอ้โอ้ ก็เลขซุมนี้บ่นี่
แม่น
โอ้
สองเจ็ด
เอาวงแหน่วงแหน่สนาวเลขสี่หางนี่เฮ็ดจังไดเขียนไว้ต่างหากรถไปเนาะ
ครับเอาเขียนเขียนเขียนเอา
ก็ ก็คือเลขชุดนี้นี่เขียนไว้ต่างหากว่าว่าเป็นเลขรวบรวมให้แล้ว
ครับผม
อืม
ตัวใดแน่ก่อน
คือสิบ่เขียน
บ่มีหมองเขียน
สิบ่หลายเลย
เพราะว่ามันเขียนแล้วเด้
มันสิเบิ่งหลาย
แต่ว่าพูดถึงว่า
มันสิเบิ่งหลายเด้
เอาวงกลมไว้ซะ
มันเฮ็ดเป็นสองสองตัวสี่หางต่างหากครับแล้วเฮ็ดเป็นเลขสามตัวธูปกับอ่าเลขสองผู้ตามันจะดูบ่หลายตัวนะครับ
อืม โอ้
คันลักษณะแบบนี้โอ้ตาลายครับ
คันเฮาเฮ็ดจังซี่ไล่ตาไล่ตาแม่นแม่นแม่นเอาเอาเขียนใหม่เขียนใหม่ซั่นเออเอาครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวเขียนใหม่ก็เด้อสิเฮ็ด
ครับ ครับ
โอ้กระดาษก็เบิดซะบ่นี้
จังไดก็ได้ ที่บ่ให้มันหลายตัวน่ะ
แม่นครับ
ลบออกจากสามคู่ก็ได้
คันผู้ซื้อน้ำซื้อน้ำจนวิ่นหมดแล้วครับนี่
ว้ายว่าน่ะ
โอ้กระดาษเบิดแล้ว
ครับ
สองเจ็ดนี่บ่ค่ะ
อ่านี่
ครับ
อืมเฮ็ดเฮ็ดเออเฮ็ดให้มันเป็นแถวชุดไผชุดมั่น
แม นโอ้ยงามหลายครับจังซั่น
อืมอืม
เอาแต่ตอนให้เพิ่นเลยครับ
สองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าสี่นี่บ่ค่ะ
อืม
แม่นครับ
เออนี่น่ะเอา
แต่ว่าให้ส่วนตัวผมมักเองนี่ผมเน้นหาเก้าครับ
อืม
มักหลายพอมาหาเนาะก่อนสินอนพอมาหาแหน่มันก็มาอีหลีมาบอก
อืม ครับ
บอกกันแล้วครับ
อืม
โอ้ยคันนี้มักกระสุนผมไปแล้ว
อืมขาดจตุปัจจัยนี่แหล้วเนาะอันใดก็ได้เนาะ
หกแปดศูนย์
อืมอ่าอ่าเขียนใส่กัน
คือผมของวันนี้ขอพิเศษให้ปังๆครับ
ต้นมะขาม อืม
มีมีแนวบอกกับปู่ตาอยู่นี่อยู่
อ่าอ่า อ่าเขียนเลขใส่ข้างใต้เออนั่นน่ะนั่นล่ะสวยงามแต่ว่าเพิ่นว่าหลังจากที่ได้เลขพวกนี้มาแล้วฝันดีบ่คือว่าได้เลขมาแต่หลายมื้อผ่านมานี่ฝันดีเป็นตาถูกบ่เลขเรา
อันนี้ถามว่าถือบ่อันนั้นแล้วแต่บุญบารมีเจ้าของที่ว่าเจ้าของสิเป็นแนวทางให้
อืม
เอฟ ซี ครับ
ครับ
ถือบ่ถูกอันนี้คันพ่อน้องพิมพ์ฮู้ว่ามันสิถือนี่โอ้ยผม
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับได้โดนแล้ว
<laughs>
อันนี้คือความฝันเนาะครับเนาะมีเลขมัก
เออ ครับเออๆอืมเอา
เฮาขอพรเพิ่นได้จังซี่เพิ่นให้มาจังซี่
ครับผม
เฮาก็บอกไปตามความเป็นจริงครับ
อ๋อมีเท่านั้นตัวครบวงจร
ครับผม ครบวงจรครับ
โอ้สวยงามสวยงามเน้นเออ
ครับผม
สามตัวเน้นตัวใดพ่อน้องพิมพ์
สามตัวบ่ครับ
เออเน้นตัวใด
แปดห้าเก้าครับ
แปดห้าเก้าอ้าวสวยงามนี่ละเบิ่งจังซี่มันคือหน่อยบัดนี้
แม่น
เขียนชื่อไว้นำเนาะบัดนี้เนาะ
ฮะ
อันสองเขียนนี่ ซี เอ็ม ซี
เออ
แม่นครับเขียนบอกเพิ่นนำนะครับ เซียมซีครับผม ให้เพิ่นเลือกเรียนเอาครับผม
อืม
ถ้าผู้ใดมีมักกะสุนหน่อยมักกะสุนหลาย
อืม นะ
ครับ
อย่างเซียมซี
ห้าเจ็ดนี่น้องพีม
ถ้ามีโชคมีลาภเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานต่อไปครับ
อืม อืม
ใส่บงใส่บาตรหยังก็ว่าไปสิ่งใดมันดี
น้องพิมพ์บอกสองตัวแม่นบ่
จ้ะ
ลากลงใส่กันมันจึ๊กๆใส่กัน
เพิ่นบอกสามตัวพุ่นล่ะผมตัดให้ซื่อ ผมบ่มักเลขหก
อืม
เอา
อืมนั่นแหละ ฮะชัดเจนมัน
อันนี้อีหยังอีกวันนี่เซียมซีน้องพีมทูบเอาครบแล้วเรียบร้อย
อ่าโอเคบัดนี้เดี๋ยวสิไปถ่ายเงาบักขามกับถ่ายธูปมาแปะในในช่วงที่เว้า
มันถึงบ่งามเนี่ยกระดาษมันเหมือนหมดซึม
อืมก็อย่าบ่เป็นหยังว่าแต่รู้เรื่องเอานี่สิถ่ายไว้ถ้าสรุปดิบัด อ่ะ
สรุปแล้วมันพอแล้วบ่คะ
พอแล้วเด้
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อน้องพีมเด้อค่ะพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อน้องพีมค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาของพ่อน้องพีมก็เข้าสามห้าค่ะพี่น้อง ท่านใดที่ชื่นชอบก็เก็บไปพิจารณาค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพารวยค่ะซึ่งแหม่มพารวยได้ทำอีกช่องหนึ่งก็คือแหม่มพาโชคน้องใหม่ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อซึ่งตอนนี้แหม่มพารวยมี มีสองช่องค่ะมีมีมีแหม่มพารวยแล้วก็แหม่มพาโชคค่ะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องโชคโชคมันมันใส่ปีใหม่ค่ะให้ได้มีเงินกินปีใหม่แฮป สวัสดีปีใหม่กันค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ปังปังรวยรวยใส่ปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้แอดกะ เสนอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นเพียงแนวทางขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะก่อนสิลงทุนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้สติทุกครั้งค่ะการลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ